เทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยงที่ชุมชนดอนชัยและชุมชนวัดหลวงค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนดอนชัยและที่ทำการชุมชนวัดหลวงเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวพร้อมรับลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยเจ้าของสามารถนำสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมวมารับการฉีดวัคซีนและขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงได้ตามวันและเวลาที่กำหนดคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้ตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยงจึงจัดเจ้าหน้าที่กองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขและแมวแบบให้บริการฟรีตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งมีประชาชนทยอยนำสุนัขและแมวมาฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมากโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งยังเป็นการลดจำนวนเสี่ยงที่อาจจะนำพาโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้แพร่กระจายตัดวงจรโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้ก่ออันตรายสู่คนโรคพิษสุนัขบ้าเกิดได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะสุนัข80%เป็นสัตว์ที่เป็นสาเหตุนำพาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเนื่องจากเป็นโรคสัตว์ติดคนแต่สามารถควบคุมป้องกันได้ด้วยการทำวัคซีนประชาชนสามารถนำสุนัขและแมวที่มีอายุตั้งแต่3เดือนขึ้นไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ตามวันและเวลาที่กำหนดในวันจันทร์ที่ 15 มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนชุมพลพัฒนาช่วงบ่ายณที่ทำการชุมชนร่วมใจในวันอังคารที่ 16 มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนสักทองช่วงบ่ายณที่ทำการชุมชนตาลเดี่ยวในวันพุธที่ 17 มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนสองแคว1ช่วงบ่ายณที่ทำการชุมชนสองแคว2ในวันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนบัวคูณช่วงบ่ายณที่ทำการชุมชนบ้านทุ่ง ในวันศุกร์ที่ 19 มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนอินทรคีรีช่วงบ่ายณที่ทำการชุมชนประชารักษ์และในวันเสาร์ที่ 20 มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนอิสลามช่วงบ่ายณสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด